สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวมาหาเก็บเห็ดนะคะเด้อ มาหาเก็บเห็ดอยู่หน้าโรงเรียนอ่าโรงเรียนบ้านหนองนาไฮเด้อค่ะหนองนาไฮโนนสะอาด ทางผ่านจากอ่าอุดรไปบ้านดุงเด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมาเก็บเห็ดได้เด้อค่ะเด้อบ่แพงดอกค่ะ แกงละร้อยสองร้อย
อย่างละห้าสิบบาทก็
แกงละห้าสิบบาทก็มีนะคะแกงได้เลยค่ะอ่าฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินด้วยนะคะ ไปดูเห็ดกันค่ะไปไปเก็บเห็ดกันนะคะ โอ้ยงามงามเนาะอันนี้อันจานเท่าไหร่คะนี่
จานละอันนี้โลนึงจ้า
โลหนึ่งเท่าไหร่คะโลหนึ่งนี่
โลนึงสามร้อยจ้า
โอ้โลละสามร้อยวะติ
อันนี้กระจาดละร้อยจ้าดอกบานมัน
โอ้จานละร้อยโอ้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 
สุดเอง อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดเผิงเข่าคุณแม่
โอ้ ป๊าดดอกนี่คือใหญ่แท้ผู้น่ะผู้น่ะป๊าด ใหญ่ก็หนาเด้อค่ะเด้อ
อันเท่าไรเฮ็ดผึ่งเขา จานละร้อยจ้า
อันนั้นเห็ดเพิงบ่น่ะ
จ้าเพิ่งเข้าจ้า
เห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงเขาโอ้
ใจเพิ่งเข้าเพิ่งไข่เพิ่งไข่
โอ้โอ้โอ้
เพิ่งไข่เพิ่งเข้า
เพิงไข่เพิงเขาเด้อค่ะเด้ออ้าวโอ้ย มาเด้อผู้ใดสิเอาก็ได้เด้อ
มาค่ะ มาเอาค่ะ
อืมเอาเอา
จานละร้อยจ้า
จ้า สี่กระจานเลยจ้า
จานละร้อยงาม
จานละร้อยค่ะ เอาเมิดนี่นะคะสามร้อยห้า
สี่กระจาดจานละร้อยอันข่อยคือสิบ่ได้ซื้อนำเจ้าข่อยย้านได้ซื้อกับพี่น้องข่อยว่า
เอาสี่กระจานนี่ให้สามร้อยห้าสิบนี่
บ่โอ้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  ข่อยลง YouTube ซื่อๆเด้อ YouTube คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน
จ้า
อยู่บ้านหนองนาไฮเด้อค่ะเด้อนี่เด้ออยู่บ้านหนองนาไฮ ผู้ใดไปอุดรคนบ้านดุงไปอุดรก็แวะเด้อ คนสุมเสามื้อนั่นน่ะโอ้บ่แม่นสุมเสา
เฮ็ดออกอยู่หน้าโรงเรียนเด้อ
เฮ็ดออกอยู่หน้าโรงเรียนมาเด้อมาเด้อเอาเอาโอ้ สวยงามคักเว้ยเห็ดแหม ป้ามีแต่ดอกงามๆบักพริกเผ็ดบ่น้อบักพริกนี่
นี่ฮะงามกัน นี่งามนี่
บักพริกเผ็ดบ่นี่ซิมได้บ่
เฮ็ดจ้า
ซิมได้อยู่บ่บักพริกนี่เออย่านมันบ่เผ็ดแหม
ได้จ้า เทียมเนี่ยเทียมเนี่ย ถุงละยี่สิบบาทจ้าได้ตั้งหลาย
<laughs>
สามร้อย
ย่านตัวย่านตัวซิมบักพริกกันนะ มาเอาเด้อค่ะพุ่นน่ะโอ้ยมีอัน
กระเป๋ากระตากับมีขาย
กระเป๋ากระตาก็มีขายเด้อค่ะเด้อมีหลายอย่างเด้อ มีหลายอย่างเด้อค่ะเด้ออยู่หน้าโรงเรียน อยู่หน้าโรงเรียนนะคะ อยู่หน้าโรงเรียน อืม ผู้ใดไปไผมาก็ผ่านเด้อค่ะเด้อแวะซื้อเด้อของกินของป่าเด้อค่ะ เห็ดข่าเห็ดเห็ดข่าใบส้มมง
ช่วยกัน
ใบส้มมง
มีเห็ดดินร่วม
อืมมีทุกอย่างนะคะเด้อมีทุกอย่างมาดู
เห็ดละโงก
พาพี่น้องมาซื้อนะคะพาพี่น้องมาซื้อกับพี่น้องต้องกันนะคะ หลายคักค่ะ หลายคักเห็ดออกอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ เห็ดอีหยังก็มาออกอยู่หน้าโรงเรียนเนาะบัดนี้เนาะโรงเรียนเด้อค่ะบ่ค่ะโรงเรียน เห็นบ่เห็ดออกอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองนาไฮเด้อค่ะเด้อไผผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเด้อเบิ่งรถลูกค้าจอดซื้อของเด้อค่ะ เด้อมันเด้อไปอีกแล้วโอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่ลูกค้าจอดเก็บเห็ดค่ะ ลูกค้าก็จอดเก็บเห็ดเนี่ยเนี่ยอยู่บตรงเลยโค้งเด้อค่ะเลยโค้งมาจากอุดรเลยโค้งเด้อค่ะ บ้านหนองนาไฮบ้านหนองนาไฮมีหลายอย่างเด้อค่ะ มีหลายอย่างเด้ออ่าตามฤดูกาลนะคะ ตามฤดูกาลแม้กระทั่งอันอันน้ำยาล้างจานก็มีนะคะเด้อน้ำยาล้าง
สามขวดห้าสิบบาทจ้าทำจากมะนาว
สามขวดห้าสิบบาทเด้อค่ะสามขวดห้าสิบบาท อืม
จ้ะฟองดีล้าง
เพิ่นน่ะ
มืออาบดี
เอาเอาแวะเด้อค่ะ เด้อมีแต่สินค้าอ่าตามฤดูกาลเด้อค่ะ
ซื้อสั้นไล่แถมหมักนาว
ผลผลิต <laughs> ขอบคุณค่ะ
เขาย้ายไปอยู่อัน
เฒ่าแก่
เขารวยเขาเอาเขาว่าเขารวยแล้วนี่เนอะแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้เสกไปมื้อเช้านี่สามโมง สี่โมง รอรถไปทางหุ่น
เห็ดที่เราไปเก็บมาค่ะ
อีนั่นมันยังว่าได้เปิดร้านบ่ทันตื่นอยู่
เห็ดที่เราไปเก็บมาจากโรงหน้าโรงเรียนนะคะ <laughs> หน้า
กินก่อนนะให้เพิ่นกินก่อน
<laughs>
หาข้างแข็ง
อร่อยมาก อร่อยมาก อืมอือฮึอืม
เฮ็ดแม่ยายนง
แบบ
ก็พาน้องกินทั่วทีป
เห็ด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 ระโงกว่าซั่นเขาว่าเห็ดระโงกกินโลด